คันนี้เป็น LANCER EX สองจุดศูนย์ นะครับ เครื่อง สองพัน ปี สองพันเก้า ครับ วันนี้เข้ามาอัปเกรดออปชันที่ถูกปิดเอาไว้จากโรงงานนะครับ ที่ TDD AUTO ครับ ออปชันหลักที่มาอัปเกรดในวันนี้นะครับ ก็คือระบบปลดล็อก ในแบบที่ safety นะครับ ก็คือกดปลดล็อกหนึ่งครั้ง จะเข้ารถได้เฉพาะประตูคนขับครับ แบบนี้ครับ ประตูบานอื่นจะเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นออปชัน safety นะครับ ถ้าต้องการเข้าทุกบานนะครับ ก็คือกดปลดล็อกสองครั้ง ประตูทุกบานก็จะปลดให้นะครับ ประตูคนขับ แล้วก็ประตูที่เหลือนะครับ แบบนี้ แล้วก็อีกออปชันหนึ่งที่ออกไป test มาแล้วก็คือออปชันเมื่อรถขับเคลื่อนไปนะครับ ได้ความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประตูรถก็จะล็อกให้ออโต้ครับ อีกหนึ่งออปชันนะครับ ก็คือกดล็อกสองครั้งนะครับ เสียงแตรจะดังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไว้ไล่สัตว์ที่นอนอยู่ใต้ท้องรถหรือเราหารถในห้างไม่เจอนะก็กดแบบนี้ ถ้ารถเปลี่ยนแตรที่ดังกว่านี้นะครับ เสียงแตรก็จะดังกว่านี้นะครับ เสียงเตือนตอนเข้าเกียร์ถอยหลังที่อัปเกรดเพิ่มไปครับ ออปชันตอนดับเครื่องนะครับ แล้วก็ประตูจะปลดล็อก แล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบออปชัน Coming Home Light นะครับ ไฟส่องหลังจากที่เราดับเครื่องยนต์ให้ดูด้วยนะครับ ไปพร้อมกันเลย สเต็ปที่เราดับเครื่องนะครับ สังเกตประตูคนขับนะครับ ดับเครื่องแล้วประตูจะปลดล็อกทั้งสี่บานนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการใช้ Coming Home Light นะครับ เราก็ยกไฟสูงหนึ่งครั้งแบบนี้ครับ ไฟต่ำของรถจะติดค้างอยู่ สามสิบ วินาทีนะครับ เราก็สามารถลงจากรถล็อกรถได้เลยครับ เราสามารถล็อกรถได้เลยนะครับ โดยที่ไฟหน้าจะติดอยู่อีก สามสิบ วินาทีนะครับ อีกหนึ่งระบบที่อัปเกรดเพิ่มไปนะครับ คือ Welcome Light ครับ กดปลดล็อกด้วยรีโมทครับ ไฟหรี่จะติดรอบคันนะครับ หน้าหลัง ก็เป็นออปชันเท่ๆนะครับ Welcome Light สนใจอัปเกรดออปชันแบบนี้นะครับสำหรับ LANCER EX ปี สองพันแปด จนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็ติดต่อมาที่เพจ TDD AUTO ได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก เก้า เจ็ด เก้า ครับ สวัสดีครับ